หนังเริ่มต้นที่ Pearl อาศัยอยู่ในฟาร์มห่างไกลจากเมืองในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โดยมีแม่ของเธอรูและสามีที่พิการดิกซีซึ่งเป็นคนที่เธอต้องดูแลในทุกวัน Pearl เป็นสาวหนุ่มที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงในฮอลลีวูดแต่การใช้ชีวิตในฟาร์มของเธอเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับความปรารถนาในการค้นหาความสำเร็จในโลกแห่งบันเทิง ทุกวันเธอต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดูแลคนในบ้านขณะเดียวกันก็พยายามฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง Pearl มักจะเฝ้าฝันถึงชีวิตในโลกแห่งการแสดงโดยเฉพาะการได้ไปฮอลลีวูดแต่การจะหลุดพ้นจากชีวิตที่ซ้ำซากในฟาร์มเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก เธอพบกับมิเชลคนขับรถที่เธอพบในระหว่างการเดินทางและมีความรู้สึกพิเศษต่อเขาแต่มิเชลไม่สนใจในตัวเธอมากนัก เขามีชีวิตของตัวเองที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับความฝันของ Pearl แม้ว่า Pearl จะพยายามสร้างความสัมพันธ์กับมิเชลแต่เธอก็พบว่าความฝันของเธออาจจะไม่เป็นจริงและชีวิตในฟาร์มยังคงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญทุกวัน เมื่อความรู้สึกของ Pearl เกี่ยวกับชีวิตเริ่มมืดมนขึ้นและเธอไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวความบีบคั้นจากการไม่สามารถทำตามความฝันทำให้เธอเริ่มไม่พอใจกับการมีชีวิตอยู่ในฟาร์ม รูปแม่ของเธอที่มีความเข้มงวดและควบคุม Pearl อย่างรุนแรงทำให้การอยู่ร่วมกันในบ้านกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเครียด Pearl เริ่มมีความคิดที่บิดเบี้ยวและต้องการออกไปจากฟาร์มเพื่อให้ได้ชีวิตที่เธอต้องการ การขัดแย้งระหว่างแม่และลูกสาวเริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อรูห้ามไม่ให้ Pearl ออกจากบ้านไป ด้วยความเครียดและความผิดหวังที่สะสมมานาน Pearl ตัดสินใจทำบางสิ่งที่สะเทือนขวัญเพื่อจะหาทางหลีกเลี่ยงการต้องอยู่ในฟาร์มและเผชิญกับชีวิตที่ไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ การกระทำที่เกิดขึ้นในบ้านทำให้ Pearl เปิดเผยความมืดมนในตัวเธอที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อนการกระทำที่ไม่สามารถย้อนกลับทำให้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนการฆ่าความฝันและความหวังของตัวเองในที่สุด เธอได้เริ่มต้นเดินทางสู่การกระทำที่อันตรายและไร้การควบคุม เมื่อเหตุการณ์ต่างๆพัฒนาไป Pearl เริ่มหาทางแสดงออกอย่างเต็มที่ในทุกแง่มุมของชีวิตโดยไม่ยอมให้สิ่งใดมาเป็นอุปสรรค การกระทำที่เธอทำในช่วงนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความอำมหิตของตัวเธอเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความต้องการและความทะเยอทะยานที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ความฝันของ Pearl ยังมีชีวิตอยู่แม้จะถูกบดบังด้วยการกระทำที่โหดร้าย ในที่สุด Pearl ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางที่นำไปสู่การปลดปล่อยจากความทุกข์ที่อยู่รอบตัวเธอ แต่การเลือกนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขที่รออยู่ข้างหน้า หลังจากการกระทำที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ Pearl ต้องเผชิญกับผลที่ตามมาและโลกที่เธอเคยฝันถึงกับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ภาพสุดท้ายของ Pearl เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ขณะที่เธอทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังและเลือกที่จะเผชิญหน้ากับโลกในแบบของตัวเอง